อะไรนามสกุล วงเมืองย้ายมาจากโรงเรียน โรงเรียนอะไร บ้านบุกวิทยา อำเภอพรหมพิราม มาอยู่บึงราชมีความประทับใจมาก สาวๆที่กรี๊ดนะตั้งแต่มหนึ่งมสองมสามเนี่ยนี่เดินผ่านไม่ได้ นะสาวๆกรี๊ด <laughs> อ้าวจะร้องเพลงอะไร
จะร้องเพลงอะไรครับจะร้องเพลงอะไรครับ แสงสุดท้าย บอดี้สแลมเลย
บอดี้สแลมตบมือให้ทีสัก หน่อย ที่ พี่ตูนมาแล้วพี่ตูนรักทุกคนเลยตั้งแต่มหนึ่งปหกพี่ตูนก็รัก
ขอเชิญครับขอเชิญ
รอรอนานเหนื่อยนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ในความรัก ถูกแรงกด ที่แทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของเรายังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลง
บอดี้บอดี้เออ
ทางที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ตูนหน่อยบอดี้สแลม เออได้รางวัลไป